สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีทุกคนที่ติดตามนะครับตอนนี้นะครับนายพาทุกคนนะครับมาอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ วันนี้ก็มีงานนะครับที่จัดนะครับจากความเมตตาของท่านหลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโมนะครับวันนี้ก็จะมาเป็น feel พูดคุยกันแบบอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งก็แล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเดินเข้าไปดูในงานกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมไปกันเลย ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่บริเวณงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าหลวงตาของเราอยู่ไหนนะครับอ่าคือจริงๆอ่ะผมมาหาหลวงตานะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูว่า เป็นไงบ้างนะครับ อือหือ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรา เจอแล้ว พี่สวัสดีครับ มาหลวงตามาหรือยังครับ
มาแล้วครับมาแล้ว
อยู่ทางโน้นเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูหลวงตากัน
คนละพันใช่ไหมนาย
เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศก่อนก่อนที่จะไปดูหลวงตานะครับ
นัตตีด้วยเหรอ เออน่าจะให้มาในคนนั้นน่ะเดี๋ยวรอเพลงเขากำลังท่านอยู่
เจ็ดแปดเก้า
ทั้งหมดทั้ง
นี่นะครับผม
ตีเก้าคน
ตีเก้าคนแดนเซอร์
แดนเซอร์เจ็ด
เดี๋ยวกูถามที่นี่ก่อนกูถามยิงมึงผู้หญิงผู้ชายวะ มึงตอบกูตรงๆเดี๋ยวกูจะให้มึงเร็วๆ
มหาสงกรานต์พิบูลมังสาหารนะครับคอนเสิร์ตลูก
ก็เป็นรางวัล
ผู้หญิงผู้ชาย
ทุ่งดาราตลก
หลวงตาโดยท่าน
ปะท้าหมอลำซิ่งนะครับ
โอเคผู้หญิงเลย
ทนายอภิสินนะครับ
ตอนนี้ก็ เริ่มที่จะ
แจกเลยพี่หยองพี่หยองแจกเลย
อนุอา
มีคนมาแล้วนะครับ
รับไปก่อนครับ มาแล้วเดีย
ไอ้พี่ชูศรีนะครับ แสดงอยู่แล้วก็น้องป่านนะครับ ป่านปานชีวานะครับ
มึงไม่ต้องพูดออกมาก็ได้กูจะคุยกับน้องปะ ชิบหาย
แล้วก็นี่ทนายอาจนะครับผม
งั้นคุยไปคุยไปน้องปาน
วันนี้ ท่านสสมาให้กำลังใจถึงที่เลยนะครับผม
เพิ่งเดินทางกลับ ทำงานตลอดเลย
มาชมนะครับผมมหกรรมสงกรานต์นะครับพิบูลมังสาหารนะครับ
เมื่อเช้าทำไมน้ำตาไหลเพราะว่ารู้สึกพูดอะไรผิด
ไม่หนูหนูแค่ด้วยความที่หนูเป็นน้องใหม่ค่ะเหมือนเป็นเพิ่งก้าวเข้ามาเพราะหนูเพิ่งเซ็นสัญญาด้วยกับค่าย
อ๋อ
เอ เอส พี Music แล้วหนูรู้สึกว่า ทุกวันนี้หนูแอบเกรงๆแล้วก็กดดันตัวเองนิดนึงค่ะเพราะว่าเหมือนหนูไม่เริ่มไม่แน่ใจว่าหนูจะเป็นนักร้องที่ดีได้หรือเปล่าแล้ว
ดีที่จะไปตำหนิตัวเองฟังหลวงตาเยอะ
หนูสิหนูนี่ทำตัวไม่ถูกอยู่
ๆจะได้ดู
เดี๋ยวผมจะขอพากย์เอาเป็นช่วงๆนะครับ เพราะว่าบางทีคือเสียงดนตรีในงานคอนเนี่ยดังนะครับผม แล้วก็แบบทำให้ไมค์เสียงแตกไม่ได้ยินเสียงเนาะเอาวันนี้มาเจอพี่โอมด้วย พี่โอมสวัสดีครับ มาเดี๋ยวเรามาคุยกันนิดนึง
นานหรือยังครับพี่
อะไรอ่ะทนาย
เออประมาณเกือบชั่วโมงแล้ว
พอไหมพอไหมในกระเป๋าทนายพอไหม
ล่วงหน้า เราก็เข้ามาก่อน
ขาดคนนึง เออพูดพูดเบาๆเสียงดังออกไมค์ด้วย
อ่าไง ก็เลยมาดูสถานที่มาอะไรก่อนนะครับ
วันนี้เตรียมมากี่เพลง
ก็ เอ่ออะไรนะสวัสดีทุกคนนะครับยามค่ำคืน
เตรียมมาอีก หนึ่งผลงานเพลงอีกสองผลงานเพลง
<laughs> พูดไม่เก่งพูด
โอเค
เมื่อกี้ร้องไปเพลงหนึ่ง
ไม่เก่ง
เดี๋ยวเราไปดู
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกสองเพลง
หลวงตากันนะครับ
ใช่ค่ะ
สองเพลงเพลงอะไรบ้างลูก
คือผมก็เพิ่งมาถึงนะครับ แล้วก็แบบเราก็รีบอยู่นะ
เพลงต่อไปเป็นซิงเกิลของหนูเองค่ะ
นี่ก็คือหลวงตาสินทรัพย์นะครับ
ตาจ๋าหลวงตาสินทรัพย์จรัสโมช่วยน้องป่านด้วยนะครับขอให้ยอดวิวทะลุดังๆมีงานเยอะๆแค่นี้เอง
หลวงตาสินทรัพย์ อาจจะมืดๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าเอ่อ ตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ไฟไม่ค่อยมีนะครับก็คือมืดฉ่ำเลยนะครับผม
เราก็มาเจอช่างมือหนึ่งนะครับของวัดนะครับ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับผมสวัสดีครับพี่โยกโอ้โหมานาน <laughs> พี่โยกถามว่านะครับแล้วมือที่สองไปไหนนะครับก็คือเลยว่ามือที่สองไม่ว่างทำงานอยู่นะครับเจอพี่เอฟด้วยนะครับวันนี้พี่เอฟก็คือมากับพี่น็อตนะครับผมสองคนนี้เขาก็แบบซีกันนะครับก็ตอนนี้ก็คือโครช่องกันเรียบร้อยนะครับก็คือภาพถ่ายทอดสดนะครับที่แบบคุณภาพชัดระดับ โฟร์ เค เลยนะครับก็ติดตามได้ที่ช่องพระสิ้นคิดแล้วก็ช่องมีเรื่องกับแสงนะครับเดี๋ยวเรามาให้ชมบรรยากาศรอบๆนะครับผมก็ ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาหกโมงครึ่งนะครับก็ยังไม่มีอะไรนะอ่าเพราะว่า จริงๆคือคนที่เขาเที่ยวกันเนาะเออเฮ้ยพูดเหมือนตัวเองเที่ยวนะ <laughs> ก็เที่ยวบ้างนะครับก็ดื่มก็ดริงก์บ้างนะครับผม <laughs> อันนี้เป็นแบบเป็นคำพูดเปรียบเปรยเฉยๆนะครับคือจริงๆผมก็ไม่ใช่แบบสายเที่ยวสายดื่มอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเราก็อยู่วัดเนาะเราก็ต้องแบบ ตั้งใจทำงานนะครับผม <laughs> โอเค อ่าก็คือสายเที่ยวเขาส่วนใหญ่ก็คือจะมาช่วงราวๆสามทุ่มสี่ทุ่มเลยนะครับดึกๆนะครับเขาค่อยจะคนเริ่มเยอะนะครับแต่ว่าวันนี้คือหลวงตามาเปิดงานนะครับนี่นี่ก็จะเป็นท่านหลวงตานะครับก็คือเดินทางมาให้กำลังใจนะครับคณะศิษยานุศิษย์นะครับที่เป็นศิลปินนะครับแล้วก็ มาพบปะนะครับพูดคุยเล็กๆน้อยๆนะครับกับทางอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับเพราะว่า ก็คือเมนหลักของงานวันนี้ก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับต้องขอบคุณนะครับท่านหลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโมนะครับนี่เจอพี่ฟิลด้วยนะเดี๋ยวเราไปทักทายกันสักเล็กน้อย
วันนี้มาดื่มมา drink ไหมครับ
ไม่ครับ
วันนี้มาปฏิบัติหน้าที่
วันนี้มาปฏิบัติหน้าที่
อ๋อ เป็นอปพล โอเค
หน้าเหมือนอสมด้วยไหม
อาสาสมัครนะครับ วันนี้ติดตามท่านสสนะครับสสอัศวินนะครับ
สอัศวินครับผม
ใช่ครับ วันนี้มาคุมงานเองเลยนะครับ ถึงอำเภอพิบูลมังสาหาร
มาเองกับมือเลยครับ
อะไรนะครับ
รำวงเหรอครับ
อ๋อลำวงอันนี้ชุดการแสดง อันนี้คือดูแลการแสดงลำวงว่าลำวง อันนี้ป่าลำวง
อายุ
หลวงตาก็ enjoy นะครับก็คือให้เวลาส่วนตัวนิดนึงนะท่านก็คุยกับญาติธรรมเราก็จะไม่กวนแล้วก็มาพบพี่รอนนี่ด้วยนะวันนี้พี่รอนนี่นะครับรอรอเรือรอลิงรอนนี่นะครับรอนนี่นิรันดรนะครับเดินทางมาจากสปป.ลาวเลยนะครับเพื่อที่จะมาร่วมงานก็ ต้องเสียใจจริงๆเพราะว่าผมก็สัมภาษณ์ประมาณว่าแบบมาถึงกี่โมงนะครับผมแล้วก็แบบความรู้สึกที่ได้มาแล้วก็แบบเคยมาวัด วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์กี่ครั้งแล้วอะไรประมาณนี้นะพี่รอนนี่ก็ตอบแบบน่ารักมากแล้วก็เป็นกันเองมากแต่คือแบบเสียดายจริงๆเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เก่งเรื่องการคุมไมค์เนาะยังยังแบบไม่รู้นิสัยไมค์ตัวเองเลยไมค์ไวเลสเพราะว่าเสียงก็คือเข้าเยอะมากเข้าแบบเยอะจนฉ่ำเลยนะครับก็เลยทำให้เสียงแตกมากก็คือฟังสัมภาษณ์ไม่รู้เรื่องก็เลยจะมาพากย์แล้วก็เอาหน้าพี่รอนนี่ขึ้นนะครับนิดนึงนะครับผมก็ต้องถามว่าแบบเออพี่พี่อายุเท่าไหร่คืออยากอยากรู้เคล็ดลับแบบความหน้าเด็กหน้าเด้งมากนะครับผมอ่ะก็ต้องมีบ้างเนาะการดูแลตัวเองนะครับผมก็ต้องถามพี่เขาบอกว่าสามสิบกว่าๆอะไรประมาณนี้ก็คือสวยมากนะครับผมแล้วก็มาเจอแม่ดอกรักกำลังขึ้นหน้านะครับแม่ดอกรักดวงมาลาเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันนะครับผม
คิวหนึ่ง
มา เดี๋ยวเรามาคุยกัน มาโดนระบอแม่
ได้ แม่มาหอดแต่หาโมงแรงจ้ะ
มาหอดหาโมงแรงไอ้มานี่กระดึงดิ่งมานี่เลยหรือว่าไปวัดก่อน
อ่าตรงดิ่งมันนี่เลยค่ะเพราะว่าตรงมาควบคุมเล็กหน่อย
ตรงดิ่ง อ๋อมาขอบคุณโอ้อันนี้แปลว่างานนี้คือแม่ก็
นักแสดงทั้งหมดเลย เป็นวงแม่เลยนะ
โอ้เป็นวงแม่เนาะเดี๋ยวจะรอชมอันนี้กับลูกสาวบ่ครับแม่
ใช่ค่ะก็จะมีน้อง
ลูกสาวอันนี้น้องอะไร
อันนี้น้องอ้ำ
น้องอ้ำ
แล้วก็จะมีน้องออโต้แล้วก็มีลำซิ่งประมาณเจ็ดคน
น้องออโต้ อ๋อครับแม่ ก็เป็นกำลังใจให้เราวันนี้ไปสายต่อมือนี้ไปวัดบ่
อ่า
คิดว่า
หลังจากเสร็จนี้นะคะหกทุ่มน่าจะเป็นมือหนาค่ะ
มือหนาเพราะว่ามือนี้เลิก
มือนี้ ย่านย่านหลวงตาเมื่อย
มันเดิกเนาะแม่เนาะ
ค่ะเพราะว่ามืออื่นมีงานกับเว้นอยู่อำเภอหัวตะพาน
โอ โอ โอเคครับแม่แต่งหาผมบอกวันละมาทักทายให้เบื้องเบื้องหลัง
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับนี่ก็คือ <laughs> หลวงตาก็ให้กำลังใจครับวันนี้มาให้กำลังใจลูกศิษย์นะครับที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับเพราะว่าการจัดงานนะครับผมก็หลวงตาก็มีส่วนร่วมนะครับในการสนับสนุนนะครับงบในการจัดงานนะครับในครั้งนี้นะครับเราก็เลยต้องมานะครับผม
นี่ชีส มันหิวมากเลย อันนี้ชีสใช่ไหม กินเลยชีสไม่เอา
ระหว่างเรา
กินเลยกินเลย
รอนะครับ รอเวลากลับแล้วก็มากินนะครับผม เป็นไงบ้างครับพี่หยงอร่อยไหม เอ้าเหมือน
จ้างมา จ้างมา ไหนพวก
เราก็มาเจอน้องป่านปานชีวานะครับจริงๆคืออึ้งกับสิ่งนี้มากเพราะว่าฟังหลวงตาก็คือเขาบอกว่าความบังเอิญไม่มีในโลกนะครับมาเจอกันนะครับวันนี้ผมต้อง พูดสตอรี่เรื่องราวนะครับระหว่างผมกับน้องป่านให้ฟังเล็กน้อยเพราะว่าจริงๆเราเคยเจอกันเมื่อสมัยเด็กนานมาแล้วครับก็คือตั้งแต่น้องป่านตัวเล็กๆเลยนะครับตอนนั้นก็คือน้องเขาก็จะเป็นคนขี้อ้อนนะครับก็คือตอนนั้นก็เราก็จะแบบสนิทนะครับค่อนข้างจะสนิทเพราะว่าอยู่ทีมเดียวกันสมัยประกวดร้องเพลงนะครับในรายการ The Voice Kids Thailand Season ห้านะครับก็คืออยู่ทีมเดียวกันแล้วก็ทักทายดูว่าน้องเขาจะจำได้ไหมนะครับ
อันนี้คือเราจะเดินทางกลับไปเนาะ อันนี้แม่แม่ตัวนะครับ
ใช่ สวัสดีค่ะปัดปัชชีวาจาก เอส เค Music
เคยเจอกันแล้วนะจำพี่ได้ไหม
หนูพูดแต่คนคิดไม่ออก
ที่เราเจอกันที่โหคิดไงสิ
อ๋ออุ้ยตอนนั้นหนูเพิ่งเข้า
ไหน
เอง
กับกาวฟ้าใส
ใช่ค่ะ
แล้วทีมเดียวกันนะคนละเก้า หายไปไหน ใช่
เย่ก็คือสรุปน้องจำได้แล้วนะครับอ่าก็ขอกอดน้องไปหนึ่งทีนะครับมาเดี๋ยวไปสวัสดีคุณยายน้องนะครับเพราะว่าไม่ได้เจอกันนานนะครับเดี๋ยวจะทักทายนะครับผมเนี่ยน้องป่านก็เริ่มบรรยายแล้วว่าเนี่ยพี่ไนท์เนี่ยเคยอยู่ทีมหนูนะครับเคยแบบเป็นเพื่อนกันนะครับสมัยแบบไปประกวดนะครับก็ถามว่าจะกลับเลยไหมนะครับน้องป่านก็บอกว่าจะกลับเลยเพราะว่าจองไฟล์บินไว้ตอนเช้านะครับก็ส่งแค่นี้ก็เดินทางปลอดภัยนะครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ ความบังเอิญไม่มีจริงๆนะครับผม ไปเราไปต่อกันนะครับมาเจอพี่ชูศรีนะครับอันนี้คือ ผมก็ต้องช็อกนะครับกับการที่ไมค์ผมแตกมากเพราะว่าอยู่ข้างเวทีนะครับลำโพงดังมากแล้วก็แบบมีสัมภาษณ์พี่ชูศรีนะครับถามไถ่นะครับว่าเป็นยังไงบ้างพี่ชูศรีก็คือแบบ ต้องอวยยศนะครับคนนี้คือยืนหนึ่งนะครับเรื่องสัมภาษณ์นะครับก็สัมภาษณ์พี่ชูศรีไปนะครับก็พี่ชูศรีก็บอกว่าเนี่ยงานนี้คือแบบเอ่อต้องขอบคุณความเมตตานะครับจากท่านหลวงตาสินทรัพย์จราธรรมโมนะครับที่แบบให้โอกาสเราแบบลูกศิษย์นะครับดารานักแสดงนะครับมาร่วมงานนะครับเพราะว่าเอ่อเป็นความร่วมมือกันระหว่างนายอำเภอนะครับนายอำเภอแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลนะครับคุณนายสุภสิทธิ์กเจริญยศนะครับผมในการที่แบบร่วมประสานนะครับเพื่อจัดงานนี้ขึ้นมานะครับก็ถือว่าเป็นการสร้างนะครับสร้างแหล่งทำมาหากินเนาะถือว่าเป็นการสร้างอาชีพนะครับให้คนไม่ว่าจะเป็นดาราศิลปินตลกนะครับแม้แต่พ่อค้าแม่ขายนะครับผมที่ได้มีงานนะครับก็ต้องขอบคุณความเมตตาจริงๆนะครับผมเดี๋ยวเรากันไปกันต่อกันนะครับอาจจะมีภาคบ้างเป็นช่วงๆเพราะว่าบางทีคือฟังไม่รู้เรื่องจริงๆต้องขออภัยนะครับแต่ก็จำบทสัมภาษณ์ได้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับผม <laughs> โอเคพี่สีแบบไปแล้วนะครับ เดินมาหน้าเวทีนะครับก็คือคุ้นหน้ามากไม่รู้ว่าเจ้าอาวาสวัดไหนแอบปลอมตัวมานั่งดูคอนเสิร์ตนะครับมาดูไกลๆอ๋อพี่หยองลูกหยีนี่เองสวัสดีครับสวัสดีพี่หยองนะครับวันนี้ก็คือกระซิบกระซาบเล็กน้อยแล้วก็มาให้กำลังใจนะครับในการแสดงถามว่าแบบแสดงไปหรือยังพี่หยองก็บอกว่าอ่าพี่แสดงไปแล้วนะครับบนเวทีนะครับตอนนี้ก็คือมาเป็นผู้ชมเรียบร้อยเพราะว่าแสดงผ่านไปเรียบร้อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปในนี้คือเสียงดังมากแล้วก็เจอพี่เดียนะครับเพจหลวงตาอานาปานสตินะครับพี่เขาน่ารักหน้าเด็กหน้าเด้งมากนะครับอายุสี่สิบไม่เกินจริงนะครับน่ารักมากนะครับนี่ก็คือภาพรวมบรรยากาศนะครับก็คือแสงสีเสียงคือจัดเต็มมากแต่ว่าเราก็นะครับอยู่ได้ไม่นานนะครับเพราะว่ามี plan นะครับที่ต้องกลับวัดตอนกลางคืนนะครับเพราะว่าขับรถมาเองวันนี้นะครับแล้วก็สายตาสั้นนะครับผมไปกลับกันดีกว่า
เราก็ออกมาด้านนอกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมนะครับด้านนอกว่ามีอะไรกินไหมนะครับเพราะว่าหิวตอนนี้หิวนะครับนะครับ ก็คือจะมีในช่วงวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่แล้วก็แบบ ไอ้ข้อมูลเรื่องนี้ผมผมก็ไม่ค่อยเป๊ะแต่รู้แค่ว่าเป็นช่วงในเทศกาลสงกรานต์นะครับที่จะจัดตรงนี้ไฟสวยขอยืนก่อนนิดนึงอ่าเป็นช่วงในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับที่จะจัดนะครับที่อำเภอพิบูลมังสาหารครับผมก็คือใครนะครับที่อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับที่อยากจะมานะครับงานที่อำเภอพิบูลมังสาหารจริงๆไม่ได้มีแค่นี้นะครับมันจะมีอีกจุดหนึ่งก็คือที่แก่งสะพือนะครับเดี๋ยวผมอาจจะพาไปดูเลยดีไหมเพราะว่าจริงๆอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะก็คือเราเอาภาพบรรยากาศมาให้รับชมนะครับ จริงๆที่แก่งสะพือก็คือหลวงตาเหมือนกันนะครับคือหลวงหลวงตาก็คือจะเป็นแบ็คนะครับอยู่อยู่ภายใต้นะครับผู้สนับสนุนนะครับผมเพราะว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้สังคมด้วยนะครับคือที่จะเปิดโอกาสนะครับสร้างสรรค์นะครับสิ่งที่มันจะก่อให้เกิดรายได้แล้วก็จริงๆปฏิเสธไม่ได้ว่าโลกนี้นะครับคือเราต้องมีปัจจัยหลักในการดำรงชีพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความฝันนะครับ มันจะกระตุ้นนะครับ performance ของเราในด้านต่างๆนะครับให้เราแบบมีความฮึกเหิมนะครับที่ใช้ชีวิตแล้วก็นำไปสู่นะครับการที่รู้จักตนเองนะครับผมในเรื่องของธรรมะร่วมด้วยนะครับอันนี้คือผมก็พูดได้ในฐานะที่แบบ เป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในวัดนะครับแต่ว่าถ้าจะถามว่าตัวเองก็ <laughs> ตัวเองก็ยังไม่ได้มีอะไรนะครับแต่ว่าคือเราก็อยากมาแบบให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจคนที่คิดอยากที่จะพัฒนาตัวเองนะครับทางการหน้าที่การงานหรือว่า ในเรื่องของธรรมนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูแก่งสะพือก็แล้วกันนะครับเพราะว่า จริงๆอยู่ที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะเสียงดังนะครับเราอาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับเดี๋ยวเราขึ้นรถกันแล้วก็ไปดูงานที่แก่งสะพือกันต่อแล้วกันนะครับโอเคตอนนี้เราก็อยู่ที่แก่งสะพือนะครับผมก็เป็นงานนะครับอีกที่หนึ่งนะครับที่หลวงตาท่านสนับสนุนงบนะครับมาเพื่อจัดนะครับก็ คิดว่าเข้าไปไม่ได้นะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะ มีน้ำที่เปียกนะครับก็คือวันนี้แอดมินยังไม่พร้อมที่จะเปียกนะครับผมอ่าเดี๋ยวรถอาจจะติดนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราให้ให้ชมในรถดีกว่านะครับชมบรรยากาศในรถดีกว่านะครับ เป็นของทางโลกเนาะทางโลกก็ต้องมีบ้างสนุกสนุก enjoy กันนะครับ
ที่แก่งสะพือนะครับก็คือเล่นน้ำกันฉ่ำมากนะครับคนเยอะด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณไปยังหลวงตาสินทรัพย์นะครับผมโอ้พูดขอบคุณแบบหลายรอบมากนะครับแต่ว่ามันคือความจริงนะครับที่เราต้องเปิดเผยว่าหลวงตาสินทรัพย์นะครับก็คือเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับการสนับสนุนนะครับให้มีกิจกรรมนะครับผมที่แบบกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับให้อ่าผู้คนเนี่ยมีอาชีพมีรายได้เกิดขึ้น
จริงคือตัวเมืองพิบูลมังสาหารกับสิรินธรช่องเม็กก็ค่อนข้างไกลอยู่นะครับราวๆห้าสิบกิโลเมตรได้ยิ่งถ้าแบบจับพิกัดที่วัดก็เกือบเกือบหกสิบ หกสิบกว่าเลยนะราวๆนั้นหกสิบเถอะ
<laughs> ไม่กว่าประมาณหกสิบนะครับเท่าที่ผมดูในเอ่อ Google Map นะครับเพราะว่าวัดเราเนี่ยก็จะห่างจากตัวสิรินธรไปก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ มาเดี๋ยวเรากลับนะครับ ตอนนี้ก็ถึงวัดแล้วนะครับผมก็จะเดี๋ยวตัดคลิปตัดคลิปอีกนะครับก็ ไกลนะครับไกลพอสมควรนะครับตัวอำเภอพิบูลมังสาหารกับวัดนะครับเดินทางก็ประมาณ อ่าสี่สิบนาทีนะครับราวนั้น สี่สิบห้าสิบนาทีนะครับราวๆนั้น วันนี้ก็ถือว่าเป็นอ่า part บันเทิงนะครับอีกอีกรูปแบบหนึ่งที่อยากนำเสนอให้ให้ญาติธรรมแล้วก็ผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้รับชมนะครับก็จริงๆที่หลวงตาทำนะครับก็คืออยากจะช่วยสนับสนุนนะครับแล้วก็ให้กำลังใจกลุ่มลูกศิษย์นะครับด้วยเป็นศิลปินนะครับก็คือเป็นการทำงานนะครับของเขานะครับก็เลย ต้องสนับสนุนแล้วก็ support ซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ในภาคส่วนของเรื่องของ การกระตุ้นการท่องเที่ยวการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับก็พยายามที่จะสร้างรายได้สร้างอาชีพนะครับให้กับ ทุกๆคนนะครับที่ ต้องการนะครับที่อยากที่จะมีอาชีพเอาง่ายๆก็คือแบบ ทำไงก็ได้ให้ให้อยู่รอดได้นะครับประมาณนั้นนะก็ถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจเนาะอันนี้ก็คือแล้วแต่คนมองนะครับบางทีภาพที่ออกไปก็อาจจะเป็นดาบสองคมนะครับก็มีทั้งคนที่แบบเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนี่อันนี้ก็แล้วแต่เพราะว่าจริงๆคือแอดมินก็พยายาม safe ที่สุดสำหรับภาพที่ออกมานะครับก็เราก็มาคัดเลือกมาอะไรว่าเออสิ่งเนี้ยเราเอาออกไปมันจะเกิดผลดีผลเสียอย่างไรถ้ามันเป็นดาบสองคมเราก็ต้องมาคัดแล้วว่า ถ้าเอาออกไปเนี่ย ดีกับร้ายเนี่ยอันไหนผลมันเยอะกว่าถ้าร้ายเยอะกว่าแล้วก็ไม่เอาลงแค่นั้นแต่ถ้าเกิดเออมันยังมีส่วนที่ดีแล้วก็สามารถทำให้คนเนี่ยคิดตามได้นะครับว่าแบบ เป็นการบันเทิงเป็น part อะไรที่ทำให้คนดูรู้สึกว่า enjoy แล้วก็ไม่เคร่งเครียดกับแบบธรรมะจ๋าอะไรจนเกินไปอันนี้ก็คือแอดมินก็เอาภาพมานำเสนอให้ก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันก็มีกาลเวลาของมันเนาะแล้วก็มีช่วงวัยนะครับอย่างเช่นแบบ เพจของแอดมินนะครับก็คือเราสร้างมาจริงๆ point หลักคือต้องการที่จะดึงกลุ่มนะครับที่เป็นวัยรุ่นวัยทำงานนะครับที่สนใจในธรรมะซึ่ง จริงๆเรามองเห็นตัวเราไงว่าเนี่ยขนาดเราอยู่วัดนะครับ <laughs> อันนี้คือเผาตัวเองนะนี่ขนาดเราอยู่วัดเราก็ยังมีแบบความแบบทะเลถลายบ้างนะอันนี้คือต้องยอมรับเลยเล็กน้อยนะครับอ่าแล้วทีนี้เราก็ไปเห็นแบบถ้าคนที่เขาแบบไม่ได้สัมผัสอะไรกับสิ่งที่เป็นวัดไม่ได้สัมผัสกับความดีไม่รู้แบบไม่รู้ศาสนาไม่ไม่ได้อินไม่ได้อะไรเลยนะครับมันก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงน่าอันตรายนะครับก็เลยคิดว่าเอออย่างน้อยๆขอให้แบบ ดึงเขาเข้ามาหน่อยสักสักเล็กน้อยนะครับ ก็คือผมก็คิดว่าหลวงตาก็น่าจะใช้วิธีนี้นี่แหละนะครับสำหรับการที่แบบว่าดึงนะครับคนที่แบบ อ่ายังอยู่ทางโลกอยู่นะครับ ให้แบบ เข้ามาวัดบ้างนะครับ ก็คือ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องสนับสนุนนะครับ สิ่งที่เป็นทางโลกเพื่อที่จะรู้ว่าทุกอย่างเนี่ย มันคือของคู่กันธรรมะก็คือธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับ ก็คือคลิปนี้เป็น part บันเทิงที่สื่อให้เห็นว่าหลวงตามีความเมตตานะครับ ในการที่แบบจัดสรรงบประมาณนะครับ ในการที่ เชิดชูวัฒนธรรมนะครับ ประเพณีสงกรานต์นะครับ ก็ยังคงไว้อยู่นะครับ แล้วก็สนับสนุนกระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ vlog หน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งได้นะครับผม โอเค บ๊ายบายครับ